สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้อยากกินส้มขี้ปลานะครับมา บ่ได้กินโดนนี่ได้พี่น้องแนวแซ่บผู้ใดอยากกินอยากชิมนะครับมีทั้งส้มขี้ปลาส้มไข่ปลา หนึ่งร้อยหกสิบบาทส่งฟรีนะครับตืดๆมาได้เลยนะครับพี่น้องวู้พูดนะ อันนี้เป็นส้มขี้ปลานะครับ เปรี้ยวกำลังดีทำใหม่สดทุกวันเด้อพี่น้องเด้อ ส้มขี้ปลาในโบแม่นว่าเอาขี้ปลามาเฮ็ดนะครับพี่น้องเอาช่วง อ่าพุงเพิ่นกระเพาะเพิ่นที่เป็นของปลานะครับเอามาเฮ็ด แล้วก็มีส่วนผสมของร้าน อืม พอดีกิน แนวแซ่บ มะเขือขึ้น กระเทียมไอ้ <laughs> ตะไคร้ซอยโอ้ยบ่แดงก็ได้ พอท่านได้ไปใส่มาใส่อยู่ก็เว้าพิษแหละ มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันครับ หนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆค่อยเข้ากันครับ โอ้ยเป็นแต่แซ่บได้หลายนะนี่พี่น้องเห็นเลยสิ บนนี้น้อยนะนี่ครับ นะ พี่น้องทางใกล้ทางไกล ซอยตะไคร้ใส่เพราะมันค่อยคัก อืม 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 โอ้ย แซ่บ ส้มไข่ปลาก็มีครับอันนี้บ่าวแดงกินส้มขี้ปลาก่อน อื้อหือ อันนี้เป็นส้มไข่ปลา ส้มไข่ปลาแบบนี้ ส้มขี้ปลาแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทส่งฟรีเหมือนกัน ส้มขี้ปลามันจะออกมันๆครับที่บ่าวแดงกินเนี่ย อืม อืม ผักแพรว กุยใส่มันหลายมันเลยครับ เป็นสะออนผักแพรว งามงาม อืม กรอบดีขนาด โอ้ยข้าวซื้อมาใหม่ๆคืออยากติดมืออีกแล้วน้อง เอเป็นอย่างน้องพี่นะครับพี่น้อง เห็นจังสีบดได้น้อยนะครับบักหลายนึงได้นี่ครับ อืม แซ่บแซ่บ บ่ได้กินเฮิงแล้วครับแนวหมักบ่าวแดง <laughs> มา มะเขือคืน ลูกโดด จริงๆต้องกระเทียมพร้อม มันค่อยคัก อืม อืมหอมครับ มันยังบ่เปรี้ยวแห้งมันหากระเป็น มันก็เลยคักครับ พี่น้องได้ไป เอาไว้ข้างนอกก่อน บ่ต้องแช่ตู้เย็นครับ เอาไว้ประมาณสักสองสามมื้อ แล้วค่อยกิน อันพูดโลดในโมเมนต์อย่างไรพี่น้องเข้ามันติดมือ <laughs> บ่ค่อยอยากเด็ด คันเด็ดระบายเพิ่นติดตามนิ้วโลด อืมเห็นบ่ อันพูดโลดใครเนี้ยกัดตับกัดตับโลด อืม เครือขึ้นจนเบิด <laughs> แซ่บหลาย <coughs> อืมเอา คุยใส่เบิ้ง คัก เอาอีกก่อน ยังคักอยู่ อืม คุยเบิ่งคักๆเบิ่งก่อน อืม โอ้ย กินคำใดคักคำนั้น ตัวนี้เป็นส้มไข่ปลา พี่น้องคนใดอยากกินอยากชิม ทักมาได้นะครับนะ ขอบคุณขอบคุณ พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจคลิปนี้เอาเมนู อ่า ส้มขี้ปลา มาฝากพี่ต่อน้องนะครับเป็นเมนูแซ่บอีกเมนูหนึ่งที่ โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้องคนใดอยากกินอยากชิมก็ตืดๆมาได้นะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนนะครับไปมักฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพ แข็งแรงเบิร์สุขุสุคนนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือกับให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ไก่จะได้มาผ่านนะครับลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ